ครอบครัวมีความฝันที่จะฉลองเดือนรอมฎอนอย่างมีความสุข อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว มีอาหาร มีที่พักพิงที่ปลอดภัย และยารักษาโรค ผู้ลี้ภัยที่ต้องสูญเสียทุกอย่างจากสงครามก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ซีนัทมีโอกาสได้ร่วมลงพื้นที่กับ UNHCR เพื่อติดตามชีวิตของผู้ลี้ภัยที่อาศัยอยู่ในเขตเมือง ซึ่งพักพิงอยู่ที่ประเทศไทย โดยวันนี้ซีนัทได้พาคุณแม่มาด้วยกันค่ะ
मेरी नाम जीनत है।
Yeah.
आ, आप मेरी माँ है।
ये मैं उसकी माँ हूँ।
Oh,
<laughs>
young.
ซีนัทและคุณแม่ได้พบกับภาวีนา ผู้ลี้ภัยจากปากีสถาน อดีตคุณครูสอนเด็กเล็กและคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกๆเพียงลำพัง แล้ววันนี้เราก็ได้พบกับฟาริดาลูกสาวคนเล็กของเธอด้วยค่ะ ภาวีนาป่วยเป็นโรคภูมิแพ้และต้องหาหมออยู่บ่อยๆ ส่วนฟาริดาเองก็ไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็กๆ ทั้งสองคนต้องพบเจอกับเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะฟาริดา ทั้งคู่ได้รับการช่วยเหลือทางการแพทย์ และได้รับคำปรึกษาเพื่อเยียวยาจิตใจจากพันธมิตรของ UNHCR ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะมีชีวิตที่ยากลำบาก แต่ซีนัทกับคุณแม่ก็สัมผัสได้เลยว่าทั้งสองคนเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากๆค่ะ รอมฎอนนี้ภาวีนาและฟาริดาไม่ได้อยู่พร้อมหน้ากันกับครอบครัว ต้องทำอาหารจากวัตถุดิบเท่าที่มี ถึงแม้ว่าฟาริดาจะชอบทานเนื้อไก่มาก แต่ก็มีเงินเพียงพอที่จะซื้อเนื้อไก่มาทำอาหารได้เพียงเดือนละหนึ่งครั้ง
चिकन भी हम एक दफा लाते हैं मंथ में जब पैसे मिलते हैं।
พวกเขาเป็นหนึ่งในครอบครัวผู้ลี้ภัยอีกหลายล้านครอบครัวที่จะต้องฉลองเดือนอันศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างยากลำบาก หากไม่ได้รับความช่วยเหลือ ทั้งคู่อาจไม่มีอาหารบนโต๊ะละศีลอด ในเดือนแห่งความเมตตาและศักดิ์สิทธิ์นี้โปรดระลึกถึงครอบครัวของภาวีนาและครอบครัวผู้ลี้ภัยอีกทั่วโลก ร่วมบริจาค zakat และซอดาเกาะห์ผ่าน UNHCR หน่วยงานผู้ลี้ภัยของสหประชาชาติ ซึ่งได้รับฟัตวาให้สามารถรับบริจาค zakat ได้อย่างถูกต้องตามหลักศาสนา ทุกการบริจาคสร้างความเปลี่ยนแปลงและช่วยเหลือชีวิตผู้ลี้ภัยที่เปราะบาง มอบยารักษาโรค อาหาร น้ำสะอาด และที่พักพิง Every gift counts รอมฎอนนี้ทุกการบริจาคมีค่าอันยิ่งใหญ่ สามารถร่วมบริจาคได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท unhcr ดอท โอ อาร์ จี สแลช ที เอช ขอบคุณค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์